คำเตือนรายการนี้อาจจะมีผู้คำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองคอยแนะนำอยู่ข้างๆถ้าผู้ปกครองไม่เข้าใจควรแนะนำผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ ช่วงบุกถึงรู
เขาให้มาก็มามึงนี่ไม่เคยแบบว่า
นี่ตกลงผู้ชายผู้หญิงเนี่ยยังไม่รู้เลยเนี่ยวันเนี้ย
ก็นอนบ้านผู้หญิงบ้างจะไปเราเป็นผู้หญิงเราจะไปนอนค้างอ้างแรมบ้านผู้ชายได้ยังไง
โอ้ ฉันเป็นผู้ชายฉันนอนว่าผู้ชายได้แม่ไม่ว่า
เป็นผู้ชายก็ต้องมีเมียดิแต่งงานดิแน่จริงอ่ะมีเมียให้แม่แม่อยากมีเมีย
แบ่งให้ 20% ในมรดกแต่งกัน
ไม่เอาไม่ต้องอยู่กู เอาอย่างนี้
โอ๊ยร้อนอ่ะ
ไม่รู้เฮ้ยมาแล้วไอ้จียอน นี่จียอนบิวมานี่เร็วมาหวัดดี
สวัสดีค่ะ
ลุกขึ้นมาหวัดดี จียอนไปไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปข้างนอก
ไปข้างนอกเหรอ
มาทำไมเนี่ย
ปวดขี้ไอ้บิว
ปวดขี้
ปวดขี้เข้าห้องน้ำได้ไหมนี่
ที่นี่ก็มีห้องน้ำ
มันสกปรก
ไม่ได้ไม่ได้เอิมสกปรกมาไม่ได้กลัวคนเดี๋ยว
ไม่ห่วงอ่ะเดี๋ยวทำไมต้องห่วงอ่ะทำไมต้องห่วงอ่ะ
อะไร
ทำไมอ่ะ
แป๊บเดีย
คือ เขา
ว
แป๊บเดียว10 นาทีนะ
แป๊บโอ๊ยไม่ไหวแล้วว่าปวดโอ๊ย
ก็คือขึ้นไปที่นั่นไงชั้นหกชั้นหก
นี่ ซื้อข้าวมาให้ด้วยไงนี่
เออน่าร
ซื้อข้าวมาให้จียอนเป็นไง
ักน่ารักแป๊บเดียว
อย่ามังเหมือนสิอย่ามังเหมือนอย่ามังเหมือน เร็วเร็ว
นี่จะออกไปข้างนอก
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวอย่าดื้อ
เดี๋ยวให้ลงมาเลยเดี๋ยวให้ลงมาเลย
รายการ 15 นาทีแค่เถียงกับมึงนี่ก็10 นาทีแล้ว
อะไรก็ไม่รู้
ไม่เหลือ
อะไรนะมีว่าอะไรนะ
อะไรก็ไม่รู้ พวกนี้
พูดอะไรว่าฟังไม่รู้เรื่องเลย ไปแป๊บเดียวแป๊บเดียว ชั้นอะไรอ่ะห้องอ่ะ
ไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้
ไม่ต้องรู้อีก
อะไรอ่ะชั้น 19
19
ก็บอกแล้วมึงอย่าเอาของมาเยอะ
โอ้
อยู่คนเดียวปะเนี่ย
อยู่คนเดียวสิ
ไม่ได้เอาใครมานะบอกเลิกแล้ว
เอาอีนี่
ไหนมานั่งนี่มานั่งนี่
เอาทำไมต้องนั่งข้างๆด้วยอ่ะ
อ่ะก็คิดถึงไงก็กินข้าวด้วยกันไหนจาน ถ้วยซอสซุปเกาหลี
ไม่ใช่
ใช่ใช่อันนั้นคือรองเท้า
อ๋อ
ชุย
นึกว่าถ้วยซอสซุปเกาหลี นี่ไง เนี่ยเราซื้อกับข้าวมาเขาก็จะปฏิเสธเราไม่ลง
อืม อันนี้เขารู้แล้วเหรอว่าเราก็ให้
ไม่เขาจะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่ได้พูดอะไรกัน แฟนใหม่เหรอ
เฮ้ย
ฮะ
นี่แฟนเหรอ
แฟนใหม่ แต่งตัวดีนะ
ใคร
แฟนใหม่
ไม่รู้จัก
แล้วนี่พวกมึงแต่งตัวอะไรกันเนี่ย
Power Ranger
อะไรนะ
Power Ranger
อ๋อ Power Ranger
เออ Power Ranger เหรอ
Power Ranger ครับ
Power Ranger สีแดง5สีแล้วก็เอ
สีอื่นอ่ะสีอื่นอ่ะ
สีชมพู
<laughs> ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแทนครับผม
แทนอะไร
แทน
กินข้าวยังอ่ะ
เออกินข้าวยัง
แล้วแล้วแล้ว
กูไม่ได้ถามพวกมึง
ไม่ได้ถามมึงถามจียอนไป The Choice ไหม The Choice
โอ้อยากไปอ่ะ
แล้วระหว่างรายการเรากับ The Choice ไปรายการไหนมากกัน
รายการนี้ดิ
อันนี้ไม่ใช่รายการอันนี้คือมาขอนอนเฉย
เออเดียว
แล้วนี่อยู่กับใครบ้างเนี่ยบ้านหลังเนี้ยอะไรเนี่ย
อยู่กับคุณแม่อ่ะ
แล้วคุณแม่ไปไหนอ่ะ
กลับเกาหลี
แม่เป็นคนเกาหลีเลย
ใช่
พ่อก็เป็นคนเกาหลี
ใช่ไม่ได้ผสมอะไรเลยเนี่ย
ไม่ได้ผสมอะไรเลย
เออใช่ original
แล้วทำไมเราไม่อยากเป็นคนไทยเหรอ
ตอนเนี้ยเหรอก็อยากมีบัตรประชาชนนะ
อ่า
อันนี้ไม่มีบัตรประชาชนเหรอเนี่ยก็อนาคตก็ต้องมีผัวเป็นคนไทยเลย เหรอ
กินอย่างเงี้ย
จะดมขนาดนั้นแล้วก็
มันบูดปะวะ
ไม่พูดมันเป็น
ชามมาใส่ไม่พอ
ยะยะยะ
อก
โดนทั้งหมดแล้วเนี่ย
ของน้องของนู่ทำเป็นรังเกียจนี่น้อง
เออกินกิน
รังเกียจไหม
รังเกียจ
<laughs> นั่นไงนั่นไงพูดไทยชัดๆได้ขนาดเนี้ยมันนานหรือยังที่แบบพูดได้ขนาดเนี้ย
ก็แบบเริ่มพูดภาษาไทยได้ตอนที่เข้ามาวงการช่วงแรกๆก็พูดไม่ได้
อ่าฮะ
เพราะว่าตอนแรกๆตอนแรกๆ
อะไร
ไอ้นี่ไงวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนคนไทยเมื่อก่อนกินอย่างนี้จียอน
จริงปะเนี่ย
เนี่ยคนไทยสมัยก่อนกินอย่างเงี้ย
แล้วข้าวก็อ้าย
เมื่อก่อน
ป้อนไหมล่ะป้อน
มา
โง่ ไม่กิน
อะไรอ่ะ
ไม่กิน
นี่น้อง
กูไม่ใช่พี่มึงกูไม่ใช่พี่มึง
นั่งลงนั่งลงไม่นั่งลงอย่าดื้อ
เออ
กูเลยต้องเล่นเอง
มันดูไม่ดีอ่ะเฟิร์นจริง
คนไทยสมัยก่อนเขากินกันอย่างนี้จริงๆนะ
ๆเหมือนแบบคนอินเดียเหรอ
กูก็ลืม
เนี่ยที่ถ้าจะไปแบบแถวมาเลเซียอะไรเงี้ยเขาจะกินกับมือจริงๆ
เอาเหรอ
ใช่มือทั้งขวามั้ง
น้องอะไรนะ
มือทางขวา
มือหรือขา
มือค่ะ
มือ
มือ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 
มือ
มือ
มือก็ใช้มือขวามั้งที่จะแบบจะ
นี่ไงมือขวาไง
แต่จำไม่ได้ว่ามือซ้ายหรือมือขวาน่ะคือแบบอันใดอันหนึ่งแหละ
นี่ไง นี่ไง นี่ไงมือขวา
อ่า
ก็แบบใช้เวลากินข้าวแต่
เลย
อ่า
อีกอันหนึ่งก็คือล้างตูด
อ๋อ
ก็เลยไม่ใช้ไม่ใช่อีกมือหนึ่ง
อ๋อมือซ้ายเอาไปล้างตูดมือขวาไว้กินข้าวใช่
เหรอ ใช่ปะ
เอาเรามือขวาไปล้างตูด
แล้วของเกาหลีอะของเกาหลีกินไงอะ
เขาจะใช้ตะเกียบ
ตะเกียบนี่
พี่เฟิ
เป็นตะเกียบ
ร์น
DIY ก็คุยกันไปสิ เดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวนี่ดีกว่าเขาไม่ได้ถามเขาบอกว่าเนี่ยเบื่อมากเลยไม่เคยคุยกับเขาเขาบอกว่าไม่ชอบคำถามนี้ว่าอยู่เมืองไทยมากี่ปี
ทำอะไร อยู่เมืองไทยมากี่ปี อ่ะงั้นคำถามใหม่
แล้วก็ งี้ละกันเรามาถามคำถามที่แตกต่างเลย
ถามว่า
อืม
อยู่เมืองไทยมากี่ปี
<laughs>
เข้าวงการได้ยังไง
เฮ้ยเราไม่ถามอยู่เมืองไทยกี่ปีดีกว่าถามไม่
เออถามอะไรถามอะไร
เบื่อเมืองไทยหรือยัง
เออ
ไม่
ทำไมถึงไม่เบื่อ
ยังไม่เบื่อ
ไม่เบื่อไม่เคยเบื่อ
ทำไมถึงไม่เบื่อ
เบื่อผู้ชายไทยหรือยัง
ยัง
ใช่เปล่า
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ใช่เปล่า ใช่เปล่า
เล่นใหญ่ทำไมเนี่ย เล่นใหญ่เพื่อ
เออมันก็เลยมันมีอะไรไม่หรอกแต่บางคนเขาก็ไม่รู้ไง
อ่ะถ้าไม่รู้
โอเคเอาใหม่ถามใหม่สิ
เออ
อ่ะถามใหม่ถามใหม่
ถามใหม่สิ อยู่เมืองไทยมากี่ปีเหรอ 20 ปีค่ะแล้วใช่ค่ะก็จียอนมาที่นี่ตั้งแต่อายุ10
เออ 20 ปีเลยเหรอ
ขวบค่ะ
ทำไมถึงมาทำไมถึงมาโลเรือสำเภามาหรือว่าอะไรมากับโลฮิงญาหรือไง
นั่งเครื่องมา
นั่ง
นั่งเครื่องบินมา
นั่งครึ่งนั่งครึ่งเมื่อกี้กูกำลัง
เรื่องบินมา ทำไมถึงมาทำไมถึงตัดสินใจว่าเอ้ยเมืองไทยดีกว่าเว้ยทำไมครอบครัวถึงตัดสินใจว่าเอออยู่เมืองไทยดีกว่าเราเป็นคนเกาหลีไม่มีอยู่เกาหลี
เออ
กูไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจ เออไม่ได้ตั้งใจทำไมไม่ตั้งใจ
เออ โดนบังคับมา
โดนอะไรนะ
อ่า
คือ
โดน
โดนอะไรนะ
จริงๆเราไม่ใช่
บังคับ
โดนอะไรนะโดนอะไรนะ
บังคับ
เออโดนบังคับมาคือแล้วไงต่อ
บังคับ
ไม่คือจริงๆเราตอนแรกอ่ะคุณพ่อทำงานที่นี่มาก่อนทำงานที่เมืองไทยเราแบบพวกเราก็อยู่ที่เกาหลีใช่ไหมแล้วก็
อ๋อ
ใช่
แบบเวลาแบบคือแบบโทรคุยกันก็แบบคิดถึงกันอ่ะก็แบบร้องไห้กันเพราะว่าคิดถึง
ดูหน้าด้วยดูหน้าแขกรับเชิญ
คิดถึงมากร้องไห้เลยร้องไห้เลยร้องไห้
กินก่อนกินก่อนกลืนก่อนกลืนก่อน
ฟังอยู่ฟังอยู่คือสัมภาษณ์นะแล้วเมื่อก่อนทำอยู่คือวิทยุเป็นคือวิทยุอันหนึ่งทำเป็นพิธีกรเขานี่เป็นแบบ
อ่า
อัลบั้มแรก
อ่า
หยุดพูดนี่นะซาร่าเง
ฝึกพูดไหมฝึกพูดหยุดพูดพูด
ก็เห็นร้องงั้นกูก็เลยอยากให้หยุดร้องไง ฝึกพูดนี่นะซาร่าเงคือน่ารักมากเลยคือแบบว่าใส
ใส
ไม่มีแบบพิษภัยอ่ะ
อ่ะแล้วตอนนี้
โอ้พิษส่งรอบตัว
ตอนนี้ก็สายอยู่
ตั้งแต่มีเพื่อนเป็นชมพู่ก่อนบ่ายเลย พิษส่งรอบตัวจริงๆซอจียอนแล้วไงต่อ
ตรงไหนวะ
ตรงนี้ตรงบอกว่าอามาอยู่แล้วแบบคิดถึงกัน
อ๋อคิดถึงกันก็เลยมาเที่ยวที่นี่ปุ๊บเสร็จแล้วก็
ซัมเมอร์
ไปทัวร์ รอบๆของเมืองไทยเสร็จแล้วกลับเกาหลีแล้วเห็นตั้งแต่วันนั้นเลย
อ่า
อืม
ถึงเกาหลีปุ๊บเห็นคุณแม่เริ่มเก็บของ
เรื่องยาวมาก
อือหือ
ที่บ้าน
ยาวกว่าจะเสร็จอะไม่เสร็จหรอก
มึงบ่นงู อะไรอยู่
ต่อฟังอยู่
จะฟังหรือไม่ฟัง
ฟัง
ไม่ฟังก็จะกลับเลย
แต่ จะบอกว่าอะไรรู้ไหมคุณรู้ไหมว่ามีแฟนคลับคุณเนี่ยแฟนพันธุ์แท้ของคุณเนี่ยอยู่ที่นี่ด้วยคุณรู้ไหม
จริงเหรอใครอ่ะ
คนที่แบบเขาปลื้มคุณเขาชอบคุณแต่อัลบั้มแรกเขาแบบชอบเป็นแฟนคลับจียอนอะคุณรู้ไหม
ใครอะใคร
คุณนายอะสีไหนสีไหน
สีไหนแสดงตัวแสดงตัว
สีไหนจริงปะเนี่ย
เต้นได้ไหมเต้นได้ไหม
หนึ่งสองสาม
ฝึกพูดนี่นะ
ฝึกคุณนี่นาสาระเงประตรงตัวรักไง
เกลียดหน้ามันอะ
เออเออ
แทนนะ จีเต้นแบบนั้นเหรอ แฟนพันธุ์แท้ตรงไหนวะ
ชอบมากเลย
ก็ไป
ชอบ
เขาชื่ออะไร
พี่จียอน
เออจียอนเป็นคน
นามสกุลนามสกุล
เป็นคนญี่ปุ่นดิ ที่เฟิร์นบอกมา
จียอนคนญี่ปุ่น
ใช่ปะ
อยากได้ไหมนะ
ได้
เกาหลี
โอ้ยเกาหลี
แล้วไปเจอพ่อพ่อก็บอกว่าให้มาที่นี่
เออ
ได้
วันนี้กูว่าไม่จบอ่ะเรากันไม่จบอ่ะ
พ่อบอกว่าให้มาเอางี้ดีกว่าเราตัดเรื่องกันแล้วเราตัดแล้วเพราะยาวมากกูเกลียดฟัง
อ่ะตัดไป เออ
เอาเรื่องนี้ดีกว่า มาเป็นนักร้องเป็นชอจียอนได้ไง
ได้ไง เอออีดอกกูว่าก็ยาวพอกันน่ะ
ทำไมอ่ะเราเป็นคนเกาหลีแล้วมาอยู่ดีมาเป็นนักร้องไทยได้ยังไงพูดภาษาเกาหลีเป็นพูดภาษาไทยเป็นเหรอ
เดี๋ยวเปิดรายการให้ดู
เออ
เออจะได้ไม่ต้องถามนะ ดูเอา
แล้วพอคำถามนี้ถามไม่ได้แล้วพอจะถามเรื่องความรักก็มามีปัญหา
ได้หมดตอบได้หมด
เออตอนปัจจุบันนี้โสดอยู่เปล่า
โสดอยู่
จริงเหรอ
โสด
ผู้ชายแบบไหนผู้ชายแบบไหนที่ชอบ
โสดมากอ่ะ
ถ้าผู้ชายบนโลกเหลือแค่เนี้ย
ผู้ชายชอบ
เออสีเนี่ยสีไหน
อ่ะสีไหนชอบ
อ๋อมีอ่ะมันต้องมีคนที่โดนใจอ่ะสักสีนึงอ่ะอันน่ะ
ไม่เอาสักคนอ่ะอยู่คนเดียว
สีแดงอ่ะสีแดงสีแดงเต้นได้ฝึกพูดนี่นะสลา
ไม่มีท่านั้นเลย
น้องยืน
สีม่วงยืนเร็วผุยผุยเขียว ฝึกพูดนี่นะสลา
ถือกันนะสิ
ท่านี้จริงเหรอไม่มีไม่ใช่เหรอ
ทำไมพวกมึงต้องเล่นเอวกันเยอะด้วยวะ
นั่นน่ะสิ
ฝึกพูดนี่นะสลา
เอ้ย
ทำไมท่าเดียวกันหมดเลยอ่ะ
เต้นแบบ แล้วตอนนี้เราเข้ามาในวงการบันเทิงเราก็พูดไทยไม่ได้เด็
ไม่ได้เลย
อ้าวแล้วมาเป็นนักร้องไทยได้ไงอ่ะ
แค่ อยากออกทีวีอ่ะ
อยากเป็นดารา
อยากเป็นดาราคือแบบตั้งแต่เด็กๆเลยก็แบบ
อืม
ตั้งแต่เด็กๆที่หน้างั้นนะหน้ายุ่ยๆงั้นนะแต่หน้างั้นนะเป็นดาราแล้วนะ
เห็น ใช่ ใช่คือแบบมีไอดอลคนหนึ่งชื่
น้ำมือนะ
ชื่ออะไรพี่
อลีมียอน
ลีมียอน
เฮ้ยแทนลีนียอนนี่คนที่ไหนวะ
อืม
ไอ้ปาเกต ใช่ป่ะพี่ ใช่ป่ะพี่
โอ๊ย
พี่ไม่ขอนอน พี่ไม่รู้เรื่องพี่เตรียม
ไม่ได้ไม่ได้ไงมึงรู้ไหมเขาไม่ให้มานอนนะ
มัน อืม
ตกลงเขามาเข้าห้องน้ำ
เออห้องน้ำเฉยไม่มีนอนไม่มีนอนไม่มีใครไม่มีการเบียดเบียนทุกห้องน้ำเฉย
ตกลงอิ่ม เข้าห้องน้ำอย่างเดียว
อืม ได้
แต่เดี๋ยวไปนั่งบนโซฟาดีกว่านั่งบนโซฟาเพราะว่ามีเรื่องจะคุยด้วยอีกนิดนึง
เออ
ช่วงโชว์หน้ารู
อ่ะเอางี้เห็นว่าอยู่เมืองไทยมา20 ปีแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรภาษาไทยอะไรยังพูดไม่ชัดยังไกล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 อะไรอย่างนี้อยู่เลย
เอาก็เพิ่งได้เรียนไง
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องรู้ล้ำกว่านั้นเราต้องรู้ไปถึงสุภาษิตสำนวนไทย
สุภาษิตคืออะไร
เปรียบเสมือนคำสอนนึกถึงนิทานอีสป
มึงนี่แต่งตัวไม่ควรจะออกสื่อนะ
สโนไวท์
อ๋อเหมือนสโนไวท์
เป็นสโนไวท์แต่นี้เป็นแบบว่า
หน้าตา
เหมือน
เป็น story เรื่องเล่าของไทย
ท่าทางมึงเนี่ยไม่ควรจะให้ความพร้อมไหมเข้าใจยังสุภาษิต
พร้อมไหม
เข้าใจก็ได้
ตำน้ำพริก
ตำน้ำพริก
อ่า
อุ้ยเผ็ดจัง
เผ็ดเผ็ดพ่อ ตำน้ำพริก
ก็ ตำน้ำพริกไงน้ำพริกมันกระเด็นตรงตาเนี่ย
ไม่ใช่
รู้
เออเออดีดีดี
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ตำเสร็จแล้วก็เทใน
อ่าใช่ใช่เทในแม่น้ำ
เทในแม่น้ำมันมีคำแปลว่า
ทำไมอ่ะ
สมมุติเราลงทุนอะไรไปเนี่ยเราไม่ได้ประโยชน์กลับมาก็คือตำน้ำพริกละลายแม่น้ำผลิตรายการเนี่ยดูดาราอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วก็เราก็จ่ายเงินลูกน้องไปโดยที่
แล้วสปอนเซอร์ไม่เข้าก็เรียกว่า <laughs> เราไม่ต้องมายกตัวอย่างนี้ด้วยกูกลัว
มานะ มา
มามาต้องมา
อ๋อไม่
เชือดไก่
อุ้ยน่ากลัวอุ้ยน่ากลัวจัง
เชือดไก่ให้ลิงดู
ทำไมอ่ะ
มันเป็นสำนวนบอกว่าลงโทษคนอื่นให้ดูเป็นตัวอย่างสมมติแบบว่าโกรธจียอนมากจียอนทำไมทำตัวอย่างนี้
แต่ลงโทษจียอนไม่ได้พี่ลง ไปลงที่อีนี่แทนเออ
กดเฟิร์นทำอะไรเฟิร์นไม่ได้
โกรธนะไอ้เฟิร์น
เออ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างนั้นอ๋อจับไม่ทันโกรธให้เฟิร์นด้วย
อ๋อจับไม่ทัน เมื่อกี้จับไม่ทัน โกรธนะ
ต่อไปน้ำท่วมทุ่ง
น้ำท่วมทุ่ง
อ่า
ซื้อของตุนไว้
กูว่าอันนี้มาจากชีวิตตัวเองสัมผัสน้ำท่วมกรุงเทพว่ะ
คือน้ำท่วมแล้วเราซื้อของตุนไว้
เออ
ไม่ใช่น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหรงเหรงแปลว่าพูดไปเยอะแต่ว่าไม่ได้
ไม่ได้อะไร
เนื้อหาไม่ได้ความเหมือนรายการเราเนี่ย
ไม่มีสาระไม่มีสาระเออ
อ่ะฟังไม่ได้สับ
อันนี้ไม่เข้าใจอ่ะ
ฟังเนี่ยยังไม่จบเลยแต่ว่าไปตัดสินแล้วว่ามันคืออะไรยังไง
ประโยค ยังไม่จบเลยแต่ว่าเออ
อ๋อฟังไม่สับก็ฟังเรื่อยๆสิ ก็ฟังไม่จบไง
ต้องฟังให้จบ
เออ
ฟังไม่ได้สับจับเอามากระเดียดก็คือความหมายแบบเมื่อกี้นี้แหละ รำไม่ดี
รำไม่ดีก็ไปเรียนไปมา
ออกไปเรียนรำให้มันดี
โอ๊ย
รำไม่ดีโทษปี่โทษกองคือว่าทำไม่ดีแล้วไปโทษคนอื่น
คุณครู
ทำไมอ่ะ
กูไม่รู้เหมือนกัน คือแบบทำไม่ดีแล้วไปโทษคนอื่นอ่ะเข้าใจไหม
อ้าว ทำไมอ่ะ
ไก่งามเพราะขน
ไก่งาม
ไก่ไก่
ไก่
ยา
อะไรกันนะ
เออ
ไก่งามเพราะขนต่อ
ไก่งามเพราะขนสุดท้ายแล้วก็ตาย เป็นไก่ทอด
ปงไงมันคือปงชีวิตแล้วแหละคือไก่งามเพราะขนสุดท้ายแล้วก็ต้องตายไป
ก็ตายไก่ทอดอร่อยนะ
เออ
ชอบกิน
ไก่ทอดใช่ไหมไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งคือแบบว่าผู้หญิงเนี่ยต้องแต่งถึงจะสวย
อ่านี่เป็นสุภาษิต
เข้าใจไหม
ถ้าไก่ไม่มีขนมันก็ไม่สวย
ช้างตายทั้งตัว
ทั้งตายทั้งตัว เอาไปฝัง
<laughs>
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดไม่มิดคือแปลว่าเราทำความเลวทำความไม่ดีอะไรไว้ยิ่งใหญ่มากเนี่ยแต่ว่าไม่ว่าอะไรก็ปกปิดความเลวที่เราทำไม่ได้
อ่า
ใช่ไหม
ไม่เข้าใจ
โอ้ไม่
เอ้า
เข็นครก
ฮะ
เข็นครก
เข็นครก
คืออะไรอ่ะ
เข็นเข็นครก
แขนโคเพื่อ
เข็นครก
เออว่ะ
เข็นครกขึ้นภูเขา
เข็น ภูเขา
ความหมายก็คือทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าเหมือนเรื่อง
ก็คือ ทำเล็กเป็นใหญ่
มันไม่รู้จะทำไปทำไมอ่ะในเรื่องแบบเรื่องที่แบบเข็นครกขึ้นภูเขาจะเข็นทำไม
เอานี้ดีกว่าเป็นคำพูดยากสมมติว่าเรามาอยู่ในเกาหลีเราอยู่เมืองไทยเนี่ยเราจำเป็นต้องพูด
คุณครูเฟิร์นคุณครูเฟิร์นจะสอนอะไรต่อนะคะการพูด
เราจำเป็นต้องพูดเราจำเป็นต้องพูดคำที่มันแบบว่าคำยากๆเพราะเราเป็นนักแสดงด้วยเราจำเป็นต้องสื่อสารให้กับคนรู้
อืม
ลองพูดตาม ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
เออเออได้ได้ได้
ต่อไป ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวความเช้าชาเขียวความค่ำ
เอาใหม่ดิชามเขียวคว่ำเช้าชามขาว
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
เอาใหม่ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวความเช้าความเขียวช้ำช้ำ
<laughs> ความเขียวจ้ำจ้ำ
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฝักผัดฟักเย็นฝักพักผัด
อะไรวะ
ไม่ได้ เอาใหม่เอาไออันอื่นอันอื่น
เอาใหม่เอาใหม่เอาระนองระยองยะลา
ระนองยายอ
ยะยองนี่ไปทางไหนวะ ขึ้นรถที่ขึ้นทางไหนวะ
<laughs>
ระนองรายอง
ยะลา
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 อัน
เออ
อ๋อ
นี้ง่ายๆกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันง่ายง่ายง่าย
ระนอง โอ้ ไม่ง่าย
เอาเถียงกูอีก ง่าย
ไม่ง่าย
กินมันติดเหงือก
<laughs> ติด
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน
กินเผือก กินเผือกติดฟัน
กินทั้งมันกินทั้งเผือก
กินทั้งมันกินทั้งเผือก
กินทั้งมันกินทั้ง
เผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
เผือก ติดทั้งเหงือกติดทั้งเฟือก
อ๋อคือแขนหักแขนหักไงเลยใส่เฝือกเอาหมูมายืนข้างหมี
เอาหมูยืนข้างหมี
เอาหมีมายืนข้างหมู
เอาหมี ยืน ข้างหมี
ข้างหมู
ทั้งหมู
เอาข้างหมู
เอาหางหมูมาแหย่หูหมี
เอาหางหมูแย่งหมี
เอาหางหมีมาแหย่หูหมู
เอาหางหมีแย่งหูหมู
หูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมู
หูหมูหูหมีดูซิหูหมูหูหมี
ไม่ได้ ไอแทนไม่แทนแทนไม่
ยาก
เดี๋ยวจะมีเกมให้เล่นเดี๋ยวจะให้โจทย์ทุกคนต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเร็วรวดเร็วจำของตัวเองให้ได้ มึงไอ้นี่เช้าฟาดผัดฟักฟาดฟักผัด
เช้าฟาดผักฟัดเย็นฟาดฟักผัด
เอาหมูมายืนข้างหมี เอาหมีมายืนข้างหมู เอาหางหมูไปแหย่หูหมี เอาหางหมีมาแหย่หูหมู
ไม้แหกแตะแหกแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
ของจียอนยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่อ่ะ
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
อ่ะ
ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กยักษ์เล็กและยักษ์ใหญ่
เออ
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแย่หูหมีเอาหางหมีไปแย่หู
ยักษ์ใหญ่ได้ยักษ์เล็กยักษ์เล็ก
ของเขา
ของจีของจี
ไม้แหกแตะ
อ๋อ
5 4 3
ไม้แหกแต่แหกแต่แหกดูรู้แต่
เช้าอ่ะผัดผักเย็นผัดผัดผัดเลย
เอาตีหน่อย ตีหน่อยไม่ถึง โอ้โห
ใหญ่ยักษ์ใหญ่ยักษ์และยักษ์เล็ก ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กยักษ์เล็กและยักษ์ใหญ่
ไม้แหกแต่แหกแต่แหกดูรู้แต่
เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมู
เอ้ยไม้แหกแต่แหกแต่แหกแต่รู้แต่
และยักษ์เล็กยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่
ไม้แหกแต่
หมูมายืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหางหมูไปแย่หูหมีเอาหางหมีไปแย่หูหมู
อ๋อ เอาหูหมูเอาหูหมู
แพ้มึงบ้าปะเนี่ยของกู
เอ้ยพอแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
โอเคเดี๋ยวผมไปถ่ายแล้วพี่
เออเออเออ
ผมเหนื่อยละ
เฮ้ยเหงื่อออกอะอยากอาบน้ำอะ
ง่วงแล้วด้วยเนี่ย
เออ
ไม่ไหวแล้วนอนได้ไหมคืนนี้นอน
อะ
ของงี้แป๊บหนึ่งได้ปะ
ใคร ไม่คืนนี้นอนใครอ่ะหมายถึงว่านอนคนเดียวป่ะ
เอออยู่คนเดียวนี่โสดนี่
อ๋อคนเดียว
โสดใช่ไหม
อืม
อืม
นอนด้วย
ไปดูห้องนอนก่อนดีกว่า
ไม่ชอบไม่ชอบชอบชอบนอนคนเดียว
ไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจหรอกคือรู้ว่าจริงๆแล้วคนโสดอ่ะเขาก็จะอยากได้เพื่อนมานอนคุยมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มาเนี่ยมีเฟิร์นแล้วเดี๋ยวโอ้ยหุ่นเนี่ยนอนกันเต็มเลยเนี่ยนอนด้วยหมดเลย
ไม่เป็นไร อืม แก้เหงา ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องเกรงใจ
พวกมึงนี่แหละต้องเกรงใจ
ไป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 
ยักษ์ใหญ่ยักษ์เล็ก
เลี้ยงเล่าเขย่ารู้
ตอนนี้ เรียกได้ว่าโดนบังคับเป็นที่เรียบร้อยค่ะเพราะว่าเราใส่ชุดนี้อยู่แล้วจะให้พวกเรากลับบ้านก็ไม่ใช่
แป๊บหนึ่งนะใส่ชุดนอนอะไรเนี่ย
ชุดนอนบอกเลยว่าวันนี้เรานอนในธีมนางเงือกค่ะ
แล้วทำไมต้องมานั่งใส่แว่นตามอีดิวด้วยเนี่ยคืออะไร
จริงเหรอ
no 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 ใส่แว่นตามฉันคุณคะไม่อยากจะบอกว่าคนคนนี้นะคะชอบสะสมแว่นตาค่ะคุณ
ต้องสะสมแว่นตาเหรอ
ใช
จะมีประมาณกี่อัน
่
1,500
ไม่ขนาดนั้นเนี่ยน่าจะมากกว่า30อะ
น่า
แล้ว
30 40อะ
ส่งก็ประหลาดนะส่งไม่ธรรมดานะ
เออชอบสุ
ส่ง คนทั่วไปไม่ใส่นะ gentle พวกอย่างเงี้ยคนทั่วไปไม่ใส่กันนะ
เออ
ใช่ไม่ชอบอะไรที่มันแบบดูปกติไปอะดู
เออ
เออ
normal ไปอะ
เออดูชอบอะไร
เออ
เออชอบอะไรที่มันแบบเออแปลกหน่อย
แปลกๆหน่อย ไปดูดิไปดูคางแว่นอีขวามือเนี่ยตัวขวามือเนี่ย
ขวามือ
ตัวมึงเนี่ยอีดอก
อ๋อนึกว่าตัวประหลาดอะไรอย่างเงี้ย
ลองถอดแว่นดู
ว้าย
ถอดแว่นดูดินี่คือหน้าตายังไม่ถอดแว่นอ้าวลุงมาไงอ่ะ
แต่น่ารักดี
มาต้มเอ อยากรู้มานานแล้ว
อือฮะ
สวยน่ารักขนาดนี้โสดแบบนี้มีหนุ่มมาจีบหรือยังคะตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะก็มีบ้าง
มีบ้าง
เข็ดกับความรักหรือยังดีกว่า
เข็ดหรือยังกับคนไทยอ่ะ
เข็ดกับความรักไหม
จริงๆเราไม่ได้แคร์นะไม่ได้แคร์อะไรแต่ก็ตอนนี้แค่รู้สึกว่าไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักทำงานก็แบบยุ่งแล้วอ่ะก็เลยแบบ
อืม อืม
อืม
อยากตั้งใจทำงานก่อน
ถ้ามีผู้ชายมาจีบอ่ะ
คือถ้าเป็นจีอะไม่ชอบแบบผู้ชายที่แบบตั้งใจมาจีบอย่างเดียวอะไม่
อ๋อ
เออ
ชอบ
อ่า
ต้องยังไงอยู่ไปแล้วคุ้นเคยกัน
เป็นเพื่อนกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
คือชอบเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วก็แบบค่อยๆแบบศึกษาไปก่อนอะไรเงี้ยใช่ใช่แล้วแบบถ้าสมมติว่าแบบคลิกกันอะไรก็แล้วแต่ก็แบบเออ
ทำงานด้วยกันสักพักก็ถึงจะ เออ เออต้องแบบธรรมชาติ
พี่ชาย พี่ชายโสดแล้วนี่
ใช่สุดแล้ว
หนูไม่สวย
พี่ชายคืออะไร
พี่ชายเขา
พี่ชายเขาโสดแล้วเสือกอะไร
กูอยากได้ <laughs>
หล่อน้องสาวเขาสวย
เขาจะชอบพูดว่าตัวเขาอ่ะไม่สวยแล้วคือดูรูปอ่ะต้องดูรูปอันนี้ต้องดูรูปเรามีอินเสิร์ตให้ดูเดี๋ยวไปดูเนาะว่าแบบสมัยเด็กๆเนี่ยน้องสาว
แล้วพี่ชายอยู่ไหน
อยู่เกาหลีตอนเนี้ย
ทำอะไรอยู่เกาหลีทำงาน
ทำงานเป็นนักกอล์ฟ
น้องกอล์ฟ
นักกอล์ฟด้วยเหรอ
ใช่เป็นโปรกอล์ฟ
เป็นโปรกอล์ฟมืออาชีพ
ใช่
แล้วผู้ชายที่ชอบนี่คือจะเป็นยังไง
อย่างแรกก็ต้องสูง
ชอบผู้ชายสูง
สูงใช่
แล้วหน้าตา
จริงๆแล้วหน้าตาไม่ซีเรียส
เหรอ
ใช่แค่แบบเวลาออกไปแล้วก็ไม่อายก็พอ
ดูดี
เออโอ้ไม่ใช่แล้วล่ะพวกมึงอะ
เออ
เดินจูงพวกมึงเหมือนจูงหมามาเลยเออหน้าตาคือ
<laughs> โอ๊ย
เราไม่ชอบคนที่แบบมาตามจีอ่ะคือแบบ
ไม่ชอบคนมาจีบ
ไม่ใช่หมายถึงว่าคือแบบจิกอ่ะคือแบบอยู่ไหน
ชอบผู้ชายตามใจอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ
อ๋อ
อยู่กับใคร
๋อ
แล้วเออแล้วกลับบ้านกี่โมงอะไรเงี้ยไม่ชอบเพราะว่าจีเป็นคนที่ไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้ว
ยังไงแล้วจะต้องไง ต้องแบบ เออใช่
ก็เลยแบบอย่าทำกับจี
กับเรา
อ่
ด้วย
เอ
าใครที่จะมาจีบ
อคือจีจะทำอะไรก็เรื่องของจี
ใช่ต้องมีโลกส่วนตัวด้วย
คุณ ใช่แล้วผู้ชายที่แบบอ้วนๆหน่อยมีหนวดมีเคราอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ดี
ไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ได้แล้วมึงอะ
ดีนะกูไม่ใช่ผู้ชาย
ไม่ได้แล้วตัดแล้วหนึ่งแล้วผู้ชายที่หน้าออกจะแบบอีสานอีสานมีสำเนียงการพูดอีสานอีสานอะไรเงี้ยเออ
ก็น่ารักดีนะ
เขาบอกว่าไม่เอา
ไอเหี้ยอะไรเป็นอะไรเสียงคอ
เอาผู้ชายที่แบบเดินไปข้างนอกแล้วโชว์คนได้อีพวกนี้โชว์ใครคะกายกรรมหน่อยดอกแล้วเตะถังหลอกไปข้างนอกน่ะไม่ได้ไม่ได้
แปลว่าอีสานนะอีสานนะจียอน
ชอบแบบใจกว้างอ่ะผู้ชายแบบใจกว้าง
มีจียอน
อ๋อภาพไม่สวยโอเคโอเคขอโทษขอโทษขอโทษให้ตั้งชื่อ
เออ
ไอบิว
ตั้งชื่อ
เออ
เขามีเกณฑ์ในการตั้งชื่อไหมชื่อเกาหลีอะเหมือนหนึ่งเกณฑ์ว่าต้องเกิดเดือนนี้ถึงจะเป็น
เออ
ต้องมีนามสกุล
อันนี้ถ้าเป็นลึกๆอ่ะจีก็ไม่รู้เพราะว่าอันนี้ก็คุณตาตั้งชื่อให้
จียอน
อืม
ใช่คือแบบเขาคิดแบบ
แต่ว่าตระกูลซอ
ใช่นามสกุลซอต้องตามชื่อนามสกุลพ่อ
ดาราเกาหลีใครดังๆนะ
ปาร์คคิมบอม
เออ
ปากีบอม
ใครวะ
ปาร์คคีบอกก็คือเขา
เออ
อืม
นามสกุลปาร์คใช่ไหม
มีคิมก็มี
ซองเฮเคียว
ลีก็มีทรงก็มีช่วยแชร์ก็มี
ช่วยแชร์
แชร์ก็มีแล้วมือไหนอ่ะ
ไม่ใช่แชร์
กูขอมือบ๊วยไอ้เหี้ย
ช่วยช่วยช่วย
จอนจีฮุน
จอนจีฮอน
จอนจีฮอนเหรอ
แปะ
เหมือนแบบฮุนไดอ่ะไม่ใช่ฮุนได
ยังไง
ชอนแด ต้องเป็นชอน
โอ้
โอ้
แดไม่ใช่ฮุนได
มันเหรอ
ใช่
เข้าใจผิดกันทั้งประเทศเนาะเรียก
แล้วไม่ใช่ซัมซุงนะ
เออ
ต้องเป็นซัมซอง
ซัมซอง
ซัมซองเออ
เหมือนสามสอนอะไรเงี้ยเหมือนอีบิวอะสาม
ใช่
ต้องเป็นซัมซอง
สอน
เออ
ไม่ใช่ซัมซุง
ซัมซอง
เออ แล้วมีอะไรอีกที่เราเข้าใจผิดอ่ะนี่เป็นความรู้เลยนะ
ความรู้นะอันเนี้ย
ซัมซ่องแล้วก็
ซัมซอง
มีอะไรอีกวะ
ชอนแด
ฮอนแด
ชอนแด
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 เออชอนแด
ชอนแด
ใช่
แล้วมีอะไรที่เราเข้าใจผิด
อืม
แบรนด์เกาหลีเหรอมีอะไรบ้างวะแบรนด์เกาหลี
น่าจะมีแค่นี้
แดจังกึมอ่ะ
อ้าวแต่ยังถูกแล้ว
แดจังถูกแล้ว
อ่าถูกแล้ว
เรียกว่า
เออจียอนแปลว่าอะไร
โตขึ้นสวยงามเพื่อให้ทุกคนเอ็นดูทุกคนรัก
โอ
ใช่ตอน้เด็กๆ
จี
นางงามมาก
จีขี้เหร่ไงคือโตขึ้นคือสวยงามตอนโตไงตอนเด็กคือขี้เหร่
อืม
อืม
ใช่รู้ป่ะตอนเด็กๆอ่ะตรงเนี้ยด่างด่างจีไม่มีเลย
เออด่าง
ด่างแล้วแบบเป็นงูอย่างนี้เลยอ่ะ
เป็นหมูเออใช่เป็นหมูเคยเล่าให้ฟัง
เออ มันเป็นอย่างเงี้ยเมื่อกี้เห็นป่ะเห็นรูปป่ะ
แล้วก็อะไรนะที่บอกว่าน่ะฝน
อืม
แล้วแบบเวลาคือแบบแล้วแบบทุกคนก็เตือนว่าคือแบบอย่าเอาลูกไปข้างนอกเวลาฝนตกนะ
ตกลงมา ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวฝนเข้าไป ดูจมูกแล้วก็สำลักตาย
เดี๋ยว จมูกอ่ะ
นี่
เออแบบ
อันนี้คือก่อนจียอนทำตาสองชั้นค่ะแต่จริงๆแล้วแบบมีนิดๆหน่อยๆนะมันซ่อนอยู่
อันนี้คือทำคนเดียว คนนี้
ลูกขี้เป็ดลูกขี้เป็ดลูกขี้เป็ดในบ้าน
ลูกเป็ดขี้เล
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 ลูกขี้
ลูกขี้เป็ดว่ะ
อยู่เมืองไทยมานานแล้วคิดไหมว่า
จะกลับ
บั้นปลายชีวิตฉันจะกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่เกาหลีหรือว่าอยากอยู่เมืองไทยดีกว่า
จะอยู่ที่นี่
ชอบอยู่ที่นี่มากกว่า
เออ
เพราะว่าตอนนี้รู้สึกเหมือนแบบที่นี่คือบ้านละบ้านจีแล้วอะ
ไปเที่ยว
บ้านจียอนที่เกาหลีนี่อยู่แถวไหน
อยู่โซล
อยู่โซลอยู่ตรง
อยู่ข้างน้ำค่ะ
กังนัม
ใช่
โอปะกังนัมสาย
กังน้ำสาย
นี่คือตรงนั้นเลยเหรอย่านคนรวยนั่นน่ะใช่ไหมเขาบอก
ก็ไม่หรอก
เราจะนอนแล้วแหละ เราง่วง
เหรอ
อ่ะเอาเก็บให้ที่เดิมเขาสิเราง่วงแล้ว
คือจริงๆแล้วอ่ะอันนี้คือรายการแรกที่จียอน
มา
เปิดห้องแบบ
ดีใจมากเลยอะ
เออขอบคุณน่ะ
เพราะว่ารายการอื่นขอมาแบบหลายรอบมากปฏิเสธหมด
อืม
แต่อันนี้เปิดให้เพราะ
แต่เราก็ดีใจว่าตอน
เพราะอะไรเพราะอะไร
แรกก็เกือบจะไม่เปิดแล้วแหละเราหลอกล่อไงว่าขึ้นมาขี้ เขาก็เลยให้เรามา
<laughs>
วันนั้นก็บิ้วจีจังเลยแป๊บเดียวแป๊บเดียวชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ย
โอกาสดีมากเลยอ่ะ
เออ
คือได้นั่งรถกันไปคู่ไปสองคนน่ะนั่งไปทำงานอ่ะคุยกันตลอดคุยเรื่องนู่นเรื่องนี่ไปช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยจีนะไหว้กว่าไหว้แล้วไหว้แล้วคือกราบแหละ
ชั่วโมงเดียวชั่วโมงเดียว
จนแบบรำคาญอ่ะอ้าว มาก็มาคือแบบมาก็มาคือรำคาญคงรำคาญอ่ะ
เอาเป็นว่า ยังไงเราก็ได้นอนแล้วอาจจะเป็นรายการแรกและรายการเดียวค่ะที่ได้ขึ้นมาบนห้อง
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงสาวน้อยคนนี้พูดเลยว่าผู้ชายทุกคนหรือแม้แต่กระทั่งอีพวกเจ็ดสีคลั่งมากคลั่งจริงๆกับผู้หญิงคนนี้
ชอบมันชอบมากมันชอบมากมันดูนี่ปริศนาฟ้าแลบแล้วก็บ้ากันเป็นแบบ
เออ
อ๋อจริงเหรอ
บ้าหลังเลย
ทุกคนที่ดูปริศนาฟ้าแลบอะพูดถึงพี่เยอะมาก
เออ
เขาบอกพี่น่ารักมาก
ดูโง่ไง
<laughs> ทุกคนไปรายการนั้นทุกคนดูโง่พี่ทุกคนดูโง่อยู่ในรายการนั้น
คือโง่มากอ่ะ
นั่งเปิดดูในออฟฟิศแต่กูรำคาญรำคาญ
<laughs> อ่ะนอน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 
นอนแล้วนอนแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
นอน
อะไร
ฝากผลงานหน่อยดี
ฟังสิ
อ่ะฝาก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 
จะทำอะไรก็ทำ
เอาจะนอนเหรอ
อ่ะฝากเลยฝาก
ก็ฝากผลงานจียอนด้วยนะคะก็รายการก่อนบ่ายโชว์นะคะทั้งช่อง3นะคะแล้วก็มี Food Diary by CP นะคะเป็นรายการท่องเที่ยว รายการท่องเที่ยวแล้วก็ทำอาหารนะคะทางช่อง TNN 24 นะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังจะ <laughs> ถ่ายทำอยู่นะคะละครของช่อง3นะคะแล่หลับสลับร่างนะคะ
ละครยาวครั้งแรก
ละครยาว แล้วก็มีละครยาวของช่องวันนะคะเสน่หาคำเส้นก็ฝากผลงานของจียอนเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ
ไปปิดไฟนอน
นอนนอน
นอนเลยเหรอ
ปิดไฟตรงไหนอะ
ตกลงใส่แว่นแล้วก็นอนเลยใช่ปะ
นี่ไงนี่ไง
ใส่แว่นนอนใส่แว่นนอน
โอเคนอน Good night นะคะบ๊ายบาย
ฝันดีค่ะบ๊ายบาย
ปิดไฟให้หน่อยดิ
นอนละโอ้สบาย
เสร็จแล้วเหรอ
อะไรนะ
ยังไม่อยากให้เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จเลย
รีบเสร็จ
เรื่องของมึง
ครับ
สรุปใกล้ไกลรู้ยัง ใกล้ใกล้คือที่ไหนใกล้
ใกล้ ใกล้ใกล้
เออ
เออเออเออได้แล้ว
ใกล้แล้วไกลอะไกล
ไกล
ไกล
อ่า
ไกลไปไปเร็วไปเร็ว
ไปขึ้นห้อง
เปิด
เอาหางหมู เอาหางหมูแย่งหมี น้ำท่วมทุ่ง
อ่า
เออ
ซื้อของตุนไว้
เชือดไก่
อุ้ยน่ากลัวอุ้ยน่ากลัวจัง